ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ของคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีรุ่นที่ สิบสาม ค่ะ ครูขอให้ลูกศิษย์ของครูทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีความสุขในการใช้ชีวิตเป็นตัวอย่างที่ดีของการเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศนี้สืบไปนะคะ ยินดีด้วยค่ะ
อยากจะแนะนำแล้วก็เชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะ ที่มีความสนใจอยากจะเรียนเกี่ยวกับพยาบาลนะคะ แนะนำมาเรียนที่นี่เลยนะคะ ที่นี่ให้ความรู้แก่พวกเรา แล้วก็ให้ประสบการณ์
คณะพยาบาลศาสตร์ได้พัฒนาการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง เพื่อผลิตพยาบาลที่มีคุณภาพ มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ ปัจจุบันมีผู้สำเร็จการศึกษาจำนวน สิบสาม รุ่น เป็นที่ยอมรับของสังคมและชุมชนท้องถิ่น
พวกเราเรานักเรียนพยาบาล ปณิธานอันคุณเพิ่มพูนผล เรียนวิชากรุณาช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทรมาน แม้โรคร้ายจะแผ่พิษถึงปลีชีพ จะยึดหลักดวงประทีปคือสงสาร
สวัสดีค่ะนะคะพี่ๆทุกคนขอให้พี่ๆนะคะ สอบสภาผ่าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ Congratulations ค่ะ
โอกาสที่ดีตอนนี้นะครับนักศึกษาได้จบออกไปนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าเป็นบัณฑิต แล้วจะจบไปเป็นพยาบาลอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ อาจารย์ก็ต้องขออวยพรให้พวกเรานะครับ ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป
Congratulations ค่ะ ค่ะ ยินดีกับพี่ๆรุ่น สิบสาม ด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆกับการทำงานนะคะ
Congratulations ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
อาจารย์ที่นี่ใจดีทุกคนเลยค่ะ มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวพวกเรากันนะคะ
ในส่วนของเสียใจก็คือต้องจากเพื่อนไปนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณอาจารย์นะครับ แล้วก็เพื่อนๆรุ่นสิบสามทุกคนนะครับที่ ดูแลผมอย่างดีนะครับ เพราะว่าเป็นผู้ชายคนเดียวในรุ่นด้วยนะครับ
ภาคภูมิใจที่ได้เรียนคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็ถือว่าได้ประสบการณ์แล้วก็ได้รู้ซึ้งถึงการเป็นวิชาชีพพยาบาล แล้วก็วันนี้ก็มีความสุขมากๆค่ะ
ค่ะก็สำหรับ สี่ ปีที่ได้เรียนที่นี่นะคะ ก็คือได้ทั้งเพื่อนนะคะ แล้วก็ในส่วนของคณะพยาบาลศาสตร์ของเราอะค่ะ ก็มีในส่วนของอาจารย์นะคะ ที่ดูแลเปรียบเสมือนแม่แล้วก็ลูกจริง ๆ แบบนี้
ก็มีความภาคภูมิใจค่ะ แล้วก็ดีใจมากค่ะ ที่ทำให้พ่อกับแม่ไม่ใช่ดิฉันค่ะที่ ถึงฝั่งฝันเป็นพ่อกับแม่ต่างหากค่ะ
ค่ะก็รู้สึกมีความสุขและก็ดีใจภูมิใจ ที่ตลอดสี่ปีที่ผ่านมาที่ เข้มแข็งและก็อดทนมาตลอดค่ะ
แล้วก็ภูมิใจที่ว่าตัวเองพยายามมาถึงสี่ปีนะคะค่ะก็ได้ทำให้ พ่อแล้วก็แม่นะคะภูมิใจค่ะ
ครูก็ขอแสดงความยินดีกับพวกหนูอย่างยิ่ง และก็ขอให้หนูประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในลำดับต่อไปนะคะ
ตลอดเวลา สี่ ปีก็ได้มาเรียนที่นี่ก็รู้สึกภาคภูมิใจในสถาบันนะคะ เพราะว่าสถาบันที่นี่ก็มีความหลากหลายหลายด้านค่ะ แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนๆหลายคน